รวมกระดานมันๆ EP 196 มีทั้งหมด 7 กระดาน 3 ท่านนะครับในคลิปนี้ ประเดิมกระดานแรกเป็นกระดานเดินก่อนนะครับ ผมค้ำกลางกระดานไว้ฝั่งนั้นค่อยๆลำเลียงพลไต่ขึ้นมาครับแล้วขยับแทรกจังหวะนี้ครับผมขยับปีดพร้อมเป็นมาตรฐานนะครับและจังหวะนี้ครับดูดีๆฝั่งนั้นขยับ 82 นะครับเปิดช่องนะครับในต้นเกมไม่ระวังเราก็จัดซะเลย 22 17 นะครับเส้น1ทีแล้วก็ทิ้งร่มพร้อมกับขยับกด2สลิบคอมจังหวะนี้ครับตกตา 8 เป๊ะพร้อมจ่อฮอตขาดทุนเบี้ยไปตัวหนึ่งนะครับแต่ได้เป็นฮอตก่อนก็น่าจะเก็บคืนได้หรอกนะครับฝั่งนั้นขยับ2มา6นะครับถ้าเราเข้าฮอตเขาจะมามุดแน่นอนผมเลยขยับขึ้นครับ18 15เพื่อไว้ต่อกินทรงกิน2อะไรประมาณนี้แต่ฝั่งนั้นต่อทิ้งทันทีเป้าหมายเขาคือเตรียมจะต่อฮอตเราทิ้งนะครับถ้าเราเข้าฮอตในตอนนี้ซึ่งเราก็ยังไม่เข้าขยับเบี้ยขึ้นก่อนครับ28 24เข้าไม่ได้เราก็รอไปก่อนขยับขึ้นครับ28 24ฝั่งนั้นเปิดนะครับเราก็กินคนละตัวแล้วกันเป็นการบั่นทอนเบี้ยไปในตัวด้วยนะครับให้เหลือน้อยๆทีนี้เราจะมีฮอตแล้วก็จะคุมได้โดยง่ายมาดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับขยับเข้าฮอตไล่ยินเลยนะครับเขาขยับหลบเราก็มาจับตรงเส้นกลางนี่แหละครับตา11ทีนี้เราก็จะวิ่งฮอตนะครับด้วยการยกเบี้ยขึ้นบังไว้ก่อน31 26นะครับทีนี้เราจะวิ่งออกกำลังกายนะครับพาฮอตวิ่ง <laughs> ไม่ต้องคิดมากครับปลายทางเห็นอยู่แล้วละครับ13 17เบี้ยเขาจะไปกองอยู่ตรงนั้นแล้วเราเอาฮอตก็มาลงที่ตา22นะครับเพียงเท่านี้ครับก็ทำให้ฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปเรียบร้อยครับในกระดานแรกไปว่ากันต่อครับในกระดานที่2ซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของฝั่งเราบ้างครับในกระดานเดินหลังช่วงนี้ผมว่าจะเล่นแต้มไข่กระปอมนะครับแต่ฝั่งนั้นเป็น3ตัวเรียงผมเลยนึกถึงแต้มของท่านกัญญาพัฒน์เล่นนะครับอีห้อย3ตัวเรียงมาดูขยับ11 16ขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย81แล้วขยับ5ไป9เป็นแต้มอีห้อยนะครับฝั่งนั้นขยับแทรกกินเราขยับขึ้นมุมที่ตา20นะครับฝั่งนั้นชิดอยู่พักหนึ่งครับยกกัน31 27นะครับไม่ให้เราลงไปตากดพร้อมกับเป็นการเสริมฐานจะต่อเราซะด้วยนะครับจำเป็นต้องหลบซะก่อน10 14แต้มนี้ฝั่งนั้นเลือกเล่นนะครับว่าจะต่อหรือว่าจะแทรกถ้าจะต่อพุ่งขึ้นมาก็18 15นะครับถ้าจะแทรกกินก็มี2ทาง19 16หรือ19 15สุดท้ายแล้วขยับ19 16นะครับแทรกกินตรงนี้ผมจำเป็นต้องปล่อยให้กินนะครับเพื่อจะให้เข้ารูปที่ท่านกัญญาพัฒน์เล่นไปอยู่ในรูปที่เขาชนะกันนะครับเราเคยเห็นรูปที่ชนะแล้วนะครับเราก็เดินให้เข้ารูปนั้นไม่ยากมั้ง <laughs> รูปฝั่งนั้นว่าจะเดินตัวไหนทีนี้ครับขยับลงมุมแบบนี้แล้วก็3ไป8นะครับให้เข้ารูปอย่างที่บอกในจังหวะนี้นะครับฝั่งนั้นเดินได้หลายแต้มหลายตัวนะครับมาดูว่าจะเดินตัวไหนอีกขยับ3 2 28อย่างนี้เราขึ้นมุมนะครับที่ตา12ยกไปก่อนถ้าฝั่งนั้นขยับ28 24แล้วก็เจอล่มเราแน่นะครับจำเป็นต้องทิ้งซะแล้วฝั่งนั้นก็น่าจะเห็นล่มครับขยับ22 17ลงมาเราขยับ1ไป6จับกันเป็นก้อนเพื่อก่อพายุฝนว่าอย่างนั้นซะอีก17 13ลงไม่ได้โดนฟรีเราเนี่ยครับขยับ28 24อย่างนี้เราเปิดนะครับเปิดให้กิน2ทิ้งล่มนะครับแล้วก็กินไปตัวหนึ่งพร้อมกับกด2สลิบคอมในดาบหลังครับตกตา28เป๊ะพร้อมจอฮอตขยับอย่างนี้ปั๊บเข้ากินทันทีนะครับและเกมก็จบตรงนี้ครับฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปเลยนะครับในตรงนี้
ไปว่ากันต่อที่ท่านต่อไปนะครับ ท่านละ2กระดานนะครับ กระดานแรกกับท่านนี้เป็นกระดานเดินหลังของฝั่งเรานะครับ
รู้สึกว่ามีแฟนเพจถามหาหมากไข่กระปอมนะครับก็เลยทำให้ดูซะก่อน <laughs> ที่จริงก็ยังไม่มีนะครับแค่รู้สึก <laughs> เป็นกระดานเดินหลังนะครับผมเป็นหมากไข่กระปอมฝั่งนั้นเป็นมาตรฐานนะครับและจังหวะนี้ก็แทรกกินขึ้นไปเลยฝั่งนั้นขยับปิดนะครับปิดปั๊บเราก็ไปจำศีลที่ตา21ฝั่งนั้นขยับลงมาครับ24 19เรา2ไป7จังหวะต่อไปนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆฝั่งนั้นชิดอยู่พักหนึ่งนะครับก่อนจะขยับ3 2 27แล้วก็ขยับ1ไป6ครับถึงตัวนี้เราได้เปรียบแล้วละครับไม่รู้ว่าฝั่งนั้นจะเดินตัวไหนนะครับหลังจากชิดอยู่พักหนึ่งก็ขยับ19 15แต้มนี้เราก็แทรกกินเลยเขาก็อยากจะปล่อยกินนะครับแต่ว่าไม่มีตัวเดินรอจำเป็นต้องขยับปิดปิดปั๊บเราแทรกอีก แทรกปั๊บสิ่งที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นนี่แหละครับปิดเช่นเดิมเราก็มุดลงไปอีก <laughs> รูนี้พี่จองแต้มนี้ฝั่งนั้นที่หน้าเดินก็19 16นี่แหละครับโดนแต้มนี้เราครับขยับ82แล้วก็กด2สเดบคอมจังหวะนี้ครับได้กำไรมา1ตัวนะครับแต่ข้อเสียเปรียบของเราคือหมากของเรา5ตัวนะครับเพื่อนๆกองอยู่ในรูนั้นน่ะต้องประคองให้ดีนะครับไม่งั้นพี่กลับมาแพ้กลับมาเสมอได้เลยนะครับถึงกำไรมา1ตัวแล้วก็เพราะว่าผมเคยเดิน <laughs> มาดูกันครับทีนี้ฝั่งนั้นจะเข้าฮอตตาไหนนะครับเราเข้าตา31ซะก่อนเพราะว่าเตรียมตัวจะต่อ2นะครับ เข้าตา3แบบนี้ก็รอดเรายากนะเพราะว่าเราจ้องจะต่อ2อยู่แล้วนะครับถ้าเข้าตา2เราก็จะต่อลำบากหน่อยนะหนียากนะครับเพราะว่าฮอตก็ช่วยไม่ได้ขยับไปอย่างนั้นเราก็กดเลย2สดิมคอมจังหวะนี้ครับแผนของฝั่งนั้นคือมากินคืน1ตัวนะครับเราก็ปล่อยเลยเพราะว่าของเราเยอะแบ่งๆกันกินไปจะได้ไม่อ้วน <laughs> เกมจบตรงนี้นะครับในกระดานแรกเสร็จเราไปว่ากันต่อครับในกระดานที่2ในกระดานที่2นี่ก็เป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งเรานะครับผมค้ำกลางกระดานไปเลยฝั่งนั้นตอนแรกผมนึกว่าจะตัดหน้านะครับไม่ตัดนะครับเป็น5แต้มเราเป็นมาตรฐาน มาจะเล่นเกลียนเหินซะหน่อยนะครับฝั่งนั้นตัดข้างซะก่อนในจังหวะนี้ผมเลยขยับ24 19ขึ้นไป ฝั่งนั้นขยับลงมุมเราก็สร้างบ้านนะครับ เขาแทรกลงมาแบบนี้ผมยก31 26นะครับกลัวเขาต่อพังฐานเราจะลำบาก ฝั่งนั้นขยับ2มา6นะครับในจังหวะนี้ผมก็3 2 28นู่นแหละครับเผื่อจะได้ล่มนะครับแต้มนี้ได้ล่มบ่อยๆแล้วก็ได้ล่มประจำมาดูทีนี้ฝั่งนั้นจะเดินตัวไหนนะครับขยับ6มา9อย่างนี้เราตัดเลยนะครับต่อขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับเราได้เปรียบมากมายแล้วนะครับทุกท่านเห็นจังหวะล่มไหมครับ23 18ทุกท่านเห็นครับแต่ผมไม่เห็นแทรกกินเลย <laughs> แต้มนี้ก็สำคัญนะครับถ้าแทรก18 15ขึ้นไปแล้วมีสิทธิ์โดนเขาเหมือนกันนะครับแทรกตรงนี้เลยครับ18 14เขาผ่านด่านทิ้งร่มของเราไปแล้วนะครับเหลืออีก1ด่านนะครับไม่รู้ว่าเขาจะผ่านได้ไหมครับเขาต่อลักษณะนี้เราก็ดันขึ้นไปครับนี่แหละครับด่านที่ว่าด่าน2สลับดอกนะครับด่านทิ้งร่มผ่านครับด่าน2สลับดอกไม่ผ่านนะครับในจังหวะนี้เรากด2สเดมคอมแล้วก็ปิดจ็อบปิดเกมไปเลยครับเพราะว่าฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปครับในจังหวะนี้เจอนี่พี่นะครับผมสวัสดีครับลืมทิ้งเริ่ม <laughs>
ไปรุ่นต่อครับใน3กระดานที่เหลือ แถมให้สัก1กระดานนะครับปกติจะมี6กระดาน3ท่าน
เริ่มกระดานแรกเป็นกระดานเดินหลังนะครับฝั่งนั้นเดินก่อนแทรกกินผมขยับปิดพร้อมเป็น3ตัวเรียงครับฝั่งนั้นสูงขึ้นมาเลยบุกไปเลยนะครับฝั่งนั้นเราก็ไปเรื่อยๆครับขยับ8 12ลงมุมด้านซ้ายเดินแบบผมนี่อาจารย์ศักดาบอกแบบปิดตาตีหม้อนะครับมั่วไปเรื่อย ไปคิดเอาข้างหน้านะครับและจังหวะนี้นะครับฝั่งนั้นก็คิดอยู่พักหนึ่งเลยนะครับก่อนจะขยับ18 14ลงมาเราก็คิดอยู่นานเหมือนกันนะครับว่าจะเล่นกองโจรเลยดีไหม เข้าไปเลยเตรียมต่อไปนี้นะครับสำคัญมากระจายกันมองไม่ทั่วนะครับขยับ26 23แบบนี้เราโซโล่เลยนะครับเป็นจังหวะ3แรก3นะครับ15 19กด3สวัสดีครับจังหวะนี้ครับตกตา26ให้ฝั่งนั้นได้เลือกกินเพราะว่ามีเบอร์19นะครับรอเรากินฟรีอยู่มาเสียบไว้รูนี้เรียบร้อยครับหนีไม่ได้ไปไม่เป็นนะครับโดนกินซะฝั่งนั้นขยับลงมุมตา21แบบนี้นะครับจะหนี2แล้วออกวะเนี่ยขยับขึ้นไปเลยครับจะหนี2ได้ก็ต่อขึ้นมาแล้วครับ28 24แต่เราก็จะ2ไป7นะครับเตรียมตัวต่อทิ้งเหมือนเดิมขยับแบบนี้ยิ่งลำบากไปใหญ่ว่าไม่มีทางหนี2ได้เลยยังไงก็ต้องมีฟรีครับเลยตัดสินใจยอมไปเลยนะครับในกระดานแรกไปว่ากันต่อครับในกระดานที่2ซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งเราบ้างครับและฝั่งนั้นดูเหมือนว่าจะลงตำแหน่งกองโจร เข้ากองโจรไปเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นมาตรฐานฝั่งนั้นตั้งสามเหลี่ยมจะต่อนะครับผมขยับหลบลงไปตา16ฝั่งนั้น5มา9นะครับผม31 26แล้วก็ขยับลงมุมตา12ฝั่งนั้นขยับ1มา5ผมนี่23 19นะครับฝั่งนั้นเปิด6มา9แต้มนี้นี่ผม26 23ดันขึ้นไปเลยมาดูครับว่าฝั่งนั้นจะเดินตัวไหนครับทีนี้คิดอยู่พักหนึ่งครับตัดสินใจต่อนะครับมาลงตา14พอสลับแบบนี้เราก็เปิดแรกเลยครับคนละตัว23 19ดันขึ้นไปเปิดแรกเฉยๆนี่แหละครับแต่ตำแหน่งหมากเราดีกว่าถ้าเขาต่อไว้เราก็จะแทรก19 16เขาแทรกกินแบบนี้เราก็หลบขึ้นฮอตนะครับเห็นเราหลบขึ้นไปฝั่งนั้นตัดสินใจต่อนะครับในแต้มนี้ต่อปั๊บเราก็ไปเลยแหละครับจำลูกจำมันจะไม่ทันเขาต้องรีบนะครับฝั่งนั้นก็รีบเหมือนกันนะครับขยับลงมาเราก็เข้าฮอตก่อนแล้วกันเข้าฮอตตาหนึ่งก่อนนะครับในจังหวะนี้ปิดทางเบอร์20ของฝั่งนั้นไว้นะครับไม่ให้ลงมาบีบให้เขาเล่นเบอร์17เนี่ยครับขยับลงมาแบบนี้เราก็ทิ้งล่มแล้วก็ขยับกด2สวัสดีครับจังหวะนี้ครับปิดจ็อบปิดเกมไปเลยครับไปว่ากันต่อครับในกระดานที่3เลยนะครับในกระดานนี้เป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งเรานะครับเป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งเรานะครับฝั่งนั้นเดินหลัง ไม่ได้ขึ้นมาค้ำกลางกระดานหรอกครับเพราะว่าผมขึ้นแล้ว เหมือนสไตล์คล้ายกระดานที่แล้วเลยนะครับนี่ลงตำแหน่งกองโจรไปเราก็ดันขึ้นไปครับได้มาหลายสูตรนะครับสูตรท่านกัญญพัฒน์นี่รับกองโจรขยับหลบขึ้นไปครับเพราะนั้นมาเหมือนเดิมนะครับ5มา9ตามสูตรเขานั่นนะครับ ในจังหวะนี้ผมตัดสินใจขึ้น31 26เหมือนเดิมนะครับ แต้มนี้ฝั่งนั้นก็ลงมุมตา13เช่นเดิมเราก็เข้าจำศีลที่ตา12กระดานที่แล้วฝั่งนั้น6มา9นะครับในกระดานนี้ฝั่งนั้นขยับ11 16นะครับลงมาขยับลงมาแบบนี้เราต่อไปเลยไม่ต้องทำอะไรมากมายต่อขึ้นไป แลกกันครับคนละตัวกดดันสูงเลยนะครับชิงพื้นที่ชิงพื้นที่ครับ ฝั่งนั้นคิดอยู่พักใหญ่นะครับในแต้มนี้ขยับ6มา9เราก็แทรกกินเลย ถ้าหลบเราก็หลุดฮอตนะครับฝั่งนั้นแลกไว้คนละตัวพอแลกปั๊บเราก็แลกอีกเราก็จำเป็นต้องแลกกันนะครับเนอะได้เปรียบแลกไว้ปั๊บก็ดูดีทันทีเลยนะครับเขาก็ลำบากทุกตัวนะครับเพราะว่าตำแหน่งหมากเราดีกว่านะครับขยับลงอย่างนั้นเราก็แทรกกินแทรกกินปั๊บเราก็ขยับแทรกขึ้นไปอีกและทางบานี้เราก็จ่อฮอตครับฝั่งนั้นจะจ่อบ้างขยับลงนะครับจะประคองกันเข้าฮอตก็โดนล่มในแต้มนี้ที่แล้วในกด2กระดานนี้กด3สวัสดีคอมจังหวะนี้ครับแต่ท่านนี้ยังไม่ยอมง่ายๆครับยังเดินอยู่ ก็คงไม่รอดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรามีฮอตแบบนี้เสร็จแล้วไปโดยละม่อมเจอกันพี่หน้าครับผมสวัสดีครับ